โอเคนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในค่ำคืนนี้เรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังได้มาสามัคคีธรรมกันขอพระเจ้าเมตตา ให้เราได้มีสติปัญญาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเราให้เราได้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์และก็ท่าทีของเราต่อความเชื่อต่างๆให้ถูกต้องตามเจตนาของพระเจ้าขอนำเราด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนนะครับ ก็เท้าความในอาทิตย์ที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องของความเชื่อนะครับจริงๆพูดถึงความเชื่อนี่ก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ มันแทบจะกินพื้นที่ความเป็นชีวิตคริสเตียนแทบจะทั้งหมดเลยนะครับมันกินขอบเขตหลายเรื่องนะครับทั้งการฟังเสียงพระเจ้าทั้งการอธิษฐาน ทั้งท่าทีทั้งความวางตัวทั้งอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า ความเชื่อน่าจะเป็น เกี่ยวกับพิกัดน่าจะอธิบายความเชื่อได้ง่ายกว่าที่จะใช้ปริมาณว่ามากหรือน้อยเพราะว่าอันนั้นเนี่ย มันจะทำให้เรามองความเชื่อกลายเป็นเรื่องของมิติ นะมิติฝ่ายกายภาพไปซะอย่างนั้นกลายเป็นพลังจิตกลายเป็นพลังงานซึ่ง จะยิ่งเข้าใจผิดและไม่เข้าใจว่าความเชื่อคืออะไรนะครับแล้วก็ความเชื่อจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ พูดกันตรงๆก็คือมันเป็นเรื่องเข้าใจยากนะครับหลังจากที่พวกเรา ล้มลงในบาป นะครับเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเนี่ยนะครับคำว่าความเชื่อก็กลายเป็นเรื่องยากไปเลย นะซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่อง ถ้าเราไม่มีบาปไม่มีอะไรไม่มีปัญหาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ง่ายๆกับพระเจ้าซึ่งเราก็เข้าใจแต่ว่า เราทั้งหลายได้ถูกตัดขาดจากพระเจ้านะครับมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่งงไม่เข้าใจอะไรเนี่ยนะครับคุยกันได้คุย นะครับก็ควรจะคุยกันถามกันเจอกันก็คุยกันถามกันได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจ นะครับไม่ใช่แค่พี่น้องที่งงผมเองก็งง นะครับแต่คำว่างงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า เรากำลังหลงทิศหลงทางแบบ ทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่แต่เรากำลัง เริ่มเห็นอะไรมากขึ้นแต่ยิ่งเราเห็นมากขึ้นเราเข้าไปใกล้มันมากขึ้นเราก็ยิ่งรู้ว่ามันซับซ้อน นะครับเหมือนคนที่เมื่อก่อนไม่รู้ว่าอวกาศเป็นยังไงมองไปท้องฟ้าก็ดูยิ่งใหญ่แต่ไม่ซับซ้อนแต่เมื่อคนเข้าไปในจักรวาลเข้าไปในอวกาศเนี่ยยิ่งมีกล้องส่องทางไกลมีอะไรศึกษามากขึ้นเนี่ยยิ่งเห็นความซับซ้อนของมัน นะครับ โอเค เรามาถึงในค่ำคืนนี้เราดูในยอห์นบทที่14นะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับพี่น้องดูตาม <coughs> อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วยในพระนิเวศของพระบิดาเรามีที่อยู่เป็นอันมาก ถ้าไม่มีเราคงได้บอกท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลายเมื่อเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้วเราจะกลับมาอีกรับท่านไปอยู่กับเราเพื่อว่าเราจะอยู่ไหนท่านทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นด้วย และท่านรู้จักทางที่เราจะไปนั้น โทมัสทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพวกข้าพระองค์ไม่ทราบว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหนพวกข้าพระองค์จะรู้จักทางนั้นได้อย่างไรพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา ถ้าท่านทั้งหลายรู้จักเราแล้วท่านก็จะรู้จักพระบิดาของเราด้วย ตั้งแต่นี้ไปท่านก็จะรู้จักพระเจ้าและจะได้เห็นพระองค์ ฟิลิปทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าขอสำแดงพระบิดาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นก็พอใจข้าพระองค์แล้ว พระเยซูตรัสกับเขาว่าฟิลิปเอ๋ยเราได้อยู่กับท่านนานถึงเพียงนี้และท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือ ผู้ที่ได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดา ท่านจะพูดได้อย่างไรว่าขอสำแดงพระบิดาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็น ท่านไม่เชื่อหรือว่า เราอยู่ในพระบิดาและพระบิดาทรงอยู่ในเรา คำซึ่งเรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายนั้น เราไม่ได้กล่าวตามใจชอบแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตอยู่ในเราได้ทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์ จงเชื่อเราเถิดว่าเราอยู่ในพระบิดาและพระบิดาทรงอยู่ในเรา หรือมิฉะนั้นก็จงเชื่อเพราะกิจการเหล่านั้นเถิด เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าผู้ที่วางใจในเราจะกระทำกิจการซึ่งเราได้กระทำนั้นด้วย และเขาจะกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก เพราะว่าเราจะไปถึงพระบิดาของเรา สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายจะขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น เพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตร สิ่งใดที่ท่านขอในนามของเราเราจะกระทำสิ่งนั้น ถ้าท่านทั้งหลายรักเราท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเราเราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกท่านหนึ่งให้แก่ท่านเพื่อจะได้อยู่กับท่านตลอดไปคือพระวิญญาณแห่งความจริง ซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้เพราะแลไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่านและประทับอยู่ในท่าน เราจะไม่ละทิ้งท่านทั้งหลายไว้ให้เปล่าเปลี่ยวเราจะมาหาท่านอีกหน่อยหนึ่งโลกก็จะไม่เห็นเรา แต่ท่านทั้งหลายจะเห็นเราเพราะเราดำรงอยู่ ท่านทั้งหลายก็จะดำรงอยู่ด้วย ในวันนั้นท่านทั้งหลายจะรู้ว่าเราอยู่ในพระบิดาและท่านอยู่ในเราและเราอยู่ในท่าน ผู้ใดที่มีบัญญัติของเราและประพฤติตามบัญญัตินั้นผู้นั้นแหละเป็นผู้ที่รักเรา และผู้ที่รักเรานั้นพระบิดาของเราจะทรงรักเขา และเราจะรักเขาและจะสำแดงตัวให้ปรากฏแก่เขา ยูดาส ซึ่งไม่ใช่ยูดาสอิสคาริโอทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าเหตุใดพระองค์จึงจะสำแดงพระองค์แก่พวกข้าพระองค์แต่ไม่ทรงสำแดงแก่โลก พระองค์ตรัสตอบเขาว่าถ้าผู้ใดรักเราผู้นั้นจะประพฤติตามคำของเราและพระบิดาจะทรงรักเขาและพระบิดากับเราจะมาหาเขาและจะอยู่กับเขา ผู้ที่ไม่รักเราก็ไม่ประพฤติตามคำของเรา และคำซึ่งท่านได้ยินนี้ไม่ใช่คำของเราแต่เป็นพระวจนะของพระบิดาผู้ทรงใช้เรามา เราได้กล่าวคำเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลายเมื่อเรายังอยู่กับท่านแต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้น จะทรงสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่ง และจะให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่าน เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้นั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้อย่าให้ใจท่านวิตกและอย่ากลัว ท่านได้ยินเรากล่าวแก่ท่านว่าเราจะจากไปและจะกลับมาหาท่าน ถ้าท่านรักเราท่านก็จะชื่นชมยินดีที่เราไปหาพระบิดา เพราะพระบิดาทรงเป็นใหญ่กว่าเรา และบัดนี้เราได้บอกท่านทั้งหลายก่อนที่เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นเพื่อว่าเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วท่านทั้งหลายจะได้เชื่อ แต่นี้ไปเราจะไม่สนทนากับท่านทั้งหลายนานเช่นนี้อีก เพราะว่าเจ้าโลกจะมาผู้นั้นไม่มีสิทธิ์อำนาจอะไรเหนือเราแต่เราได้กระทำตามที่พระบิดาได้ทรงบัญชาเรา เพื่อโลกจะได้รู้ว่าเรารักพระบิดา จงลุกขึ้นให้เราทั้งหลายไปกันเถิดนะครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ในช่วงที่พระเยซูคริสต์ก่อนที่จะถูกอายัดตัว นะครับพระองค์ก็ทรงเริ่ม บอก นะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นว่าพระองค์จะต้องถูกจับพระองค์จะต้อง ตายต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พระองค์เริ่มเปิดเผยนะครับจนสาวกเริ่มวิตกกังวล นะครับเพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพวกเขาเป็นที่พึ่งเป็นพระอาจารย์ นะครับ แต่พระองค์กลับเปิดเผยว่าพระองค์จะจากไปนะครับ อย่างที่ยูดาสเองก็บอกว่า ต่อให้ใครทิ้งพระเจ้าต่อให้ใครทิ้งพระองค์ข้าพระองค์ก็จะไม่ทิ้งอะไรนี่ก็เป็นเหตุการณ์นี้แหละนะครับก็คือเหตุการณ์ตอนที่พระเยซูคริสต์เริ่มเปิดเผยว่า พระองค์จะต้องถูกอายัด โอเคนะครับ ในพระคัมภีร์เนี่ยนะครับบอกพระเยซูคริสต์พูดตรงนี้นะพี่น้องลองนึกถึงใจของพวกสาวกนะในเหตุการณ์เนี้ยที่คุยกันเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเราก็เชื่อเราก็วางใจพระองค์เป็นที่พึ่งพาของเราพระองค์จะเป็น พูดง่ายๆเป็นร่มโพร่มไทรนะครับ อยู่กันมาหลายปีเป็นร่มโพร่มไทรแล้วก็เราก็คงจะจินตนาการอะไรไปหลายอย่างในอนาคตว่าร่มโพร่มไทรนี่ก็จะเสริมสร้างเราไปยังไง นะครับมีหลายอย่างที่เรายังไม่เข้าใจแล้วก็จะค่อยๆเรียนรู้จะเข้าใจไป แต่อยู่มาวันหนึ่งนะร่มโพร่มไทรนี้ก็บอกเราว่าท่านจะจากไป นะซึ่งเราเองก็ยังงงๆกับชีวิตอยู่เลย นะครับพี่น้องก็ลองนึกดูว่าสาวกจะรู้สึกยังไง นะครับอย่างที่เราอ่านเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็จะเริ่มเห็นว่าสาวกเริ่มเคว้งเพราะพระองค์บอกว่าพระองค์จะจากไป นะครับ แล้วสิ่งที่สาวกต้องการก็คืออยากจะให้พระองค์อธิบายอยากจะให้สาวกทำให้พวกเขาเนี่ย มีความเข้าใจ ในหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเขายังไม่เข้าใจเนี่ยอยู่กับพระองค์มาตั้งนานเนี่ยยังไม่เข้าใจอะไรเลยพระองค์จะไปแล้วเหรอ นะพระองค์ช่วยทำให้เข้าใจนู่นนี่นั่นหน่อยได้ไหมนะครับ พระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์ทรงเป็นทางนะเป็นหนทางเป็นความจริง ไปสู่พระบิดานะแล้วก็มีคนบอกว่าอยากเห็นพระบิดาพระเยซูคริสต์ก็บอกว่าก็พระองค์ก็เห็นพระองค์นั่นแหละเห็นพระบิดา ถ้าพี่น้องพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกของสาวกตรงนั้นนะพี่น้องจะเริ่ม เชื่อมโยงกับคำเทศนาได้ว่าไอ้ความรู้สึกตรงนี้มันเป็นความรู้สึกที่เคว้งคว้างกลางอวกาศหรือกลางอะไรสักอย่างที่มันหลายมิติ นะมันเคว้งแล้วมันงง นะ และจริงๆแล้วชีวิตคริสเตียนเนี่ยนะครับ มันก็เคว้งอย่างนั้นแหละ นะครับ เมื่อใครสักคนหนึ่งบังเกิดใหม่ในพระเจ้าเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเขาก็ เรียนรู้ความเป็นมนุษย์ในโลกเนี่ยนะครับหมายถึงมนุษย์แบบโลกโลกเนี่ยใครทำอะไรเขาก็ทำอย่างนั้นโลกทำยังไงเขาก็ทำอย่างนั้นโลกสอนมายังไงเขาก็ทำอย่างนั้นเป็นกระแสโลก ก็ใช้ชีวิตไปตามกระแสไปตามเทรนด์ แต่เมื่อวันหนึ่งเขาบังเกิดใหม่เนี่ยนะครับ มันกลายเป็นว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ยังไง นะครับใครสักคนหนึ่งที่บังเกิดใหม่จริงๆเนี่ยเขาจะเริ่มเคว้งแล้วเขาจะเริ่มงงกับชีวิตว่าแล้วจากนี้ไปจะอยู่ยังไงอะ ไอ้สิ่งที่เคยเป็นไอ้สิ่งที่เคยทำไอ้สิ่งที่เคยเชื่อไอ้สิ่งที่เคยเรียนรู้มาอะไรหลายอย่างมันกลับกลายเป็นว่า เป็นสิ่งจอมปลอมแล้วจากนี้ไปจะอยู่ยังไง นะทั้งๆที่อยู่โลกนี้มานานหลายสิบปีบางคนก็เป็นผู้ใหญ่แล้วบางคนก็มีหน้าที่การงานมั่นคงแล้วด้วยซ้ำไป แต่ปรากฏว่าเมื่อเกิดการบังเกิดใหม่ขึ้นในชีวิตเขากลับเคว้งกับชีวิตว่าแล้วเขาจะใช้ชีวิตอย่างนี้ เพราะเขารู้แล้วว่ามันก็ไม่ใช่แค่เขาทำงานหาเงินไปวันๆหรือ กินอยู่ไปเรื่อยๆรอมันตายเขารู้แล้วมันนั่นไม่ใช่ความหมายชีวิตซึ่งเมื่อก่อนเขาเคยเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น เขาเคยรู้สึกว่าการทำงานหาเงินก็มีทำให้ชีวิตมีคุณค่า อ๋อนี่คือจุดประสงค์ชีวิตการสร้างครอบครัวการเลี้ยงลูกการส่งเสียลูกคืออะไรต่างๆเขารู้สึกว่ามันมีความหมาย แต่อยู่มาวันหนึ่งเมื่อเขาบังเกิดใหม่เขากลับรู้สึกว่าสุดท้ายทุกอย่างก็จะต้องสูญสลายไปไอ้ที่เขาทำมาทั้งหมดเราคิดว่ามันมีความหมายมันกลับกลายเป็นว่าไม่มีอะไรมีความหมายเลยกับชีวิต แล้วชีวิตนี้มันคืออะไรกันแน่ความหมายชีวิตคืออะไรนะครับ นั่นแหละมันเป็นอาการเดียวกันกับพวกสาวกตรงนี้นะครับก็คือความรู้สึกที่เคว้งคว้าง และต้องการแผนที่ต้องการคนนำทางว่าฉันจะต้องเอาตัวไปตรงไหน ฉันจะต้องวางตัวอยู่ตรงไหนนะครับ พระเยซูคริสต์ก็พูดอยู่ 2-3 อย่าง นะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่า สาวกบอกว่าเนี่ยยังไม่เห็นพระบิดาเลยเนี่ยนะอยากเห็นพระบิดาพระองค์ก็เลยบอกว่าคุณเห็นเราแล้วไม่ใช่เหรอก็นั่นแหละเห็นเรานั่นแหละเห็นพระบิดา พระเยซูคริสต์บอกว่าชีวิตของพระองค์นั่นแหละ นะครับจะเป็นแผนที่หรือเป็นอะไรสักอย่างที่จะทำให้เราเข้าใจว่าเราจะต้องอยู่ตรงไหน เราจะต้องทำยังไงและพระเจ้าเป็นยังไงพระเจ้าเป็นแบบไหน นะครับ ทีนี้พี่น้องก็คิดตามสิ่งที่สาวกถาม สาวกผมเชื่อว่าสาวกเหล่านี้ก็มีความจริงใจแหละนะครับ และผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมีสติปัญญาน้อยกว่าพวกเราเผลอๆเขาจะมีสติปัญญามากกว่าพวกเราด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังสงสัยเขาอยู่กับพระองค์หลายปีแต่เขาก็ยังถามว่า พระเจ้าเป็นยังไง แต่สิ่งที่พระเยซูคริสต์ตอบกลับไปก็คือก็คุณก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอคุณเห็นเราแล้วใช่ไหมนั่นแหละพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้นนะ แสดงว่าในทัศนคติของสาวกหรือแม้แต่พวกเราเองเนี่ย ก็มักจะคิดเกี่ยวกับพระเจ้าเนี่ย ในลักษณะหนึ่งแล้วก็มองหาอยู่นั่นแหละ นะครับมองหาอยู่นั่นแหละคือเรามีพระเจ้าตามทัศนคติของเราว่าพระเจ้าน่าจะเป็นอย่างนั้นพระบิดาน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนู้น นะครับ ซึ่งกสาวกก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละเขามีทัศนคติเกี่ยวกับพระบิดา ตามสิ่งที่เขาถูกปลูกฝังมาตามสิ่งที่เขาเคยเชื่อตามสิ่งที่เขาเติบโตมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูคริสต์สำแดงให้เขาเห็นเนี่ยซึ่งนั่นแหละคือการสำแดงพระบิดา เขาก็เลยไม่รู้ว่านั่นน่ะจริงๆคำตอบอยู่ตรงหน้าเขาอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นหลายครั้งการเข้าใจพระเจ้าเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าทำไมเราต้องฟังพระคัมภีร์ทำไมเราต้องอ่านพระคัมภีร์ทำไมพระเยซูคริสต์ถึงตั้งพิธีมหาสนิท นะครับก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าพิธีมหาสนิทก็เป็นกุศโลบายเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งซึ่ง ถ้าเราเข้าใจพระเยซูคริสต์ นะครับเราก็จะเข้าใจพระเจ้ามากขึ้นผมไม่ได้บอกเข้าใจทั้งหมดนะครับเข้าใจมากขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราพยายามจะเข้าใจพระเจ้าโดยไม่ผ่านการเข้าใจพระเยซูคริสต์เรากำลังหลงทาง มันก็จะกลับไปอีหลอบเดิมเหมือนกับสาวกที่ถามพระเยซูคริสต์พี่น้องเข้าใจไหม คือพวกเขาจะมีทัศนคติเกี่ยวกับพระเจ้าตามแบบของพวกเขาซึ่งมันผิด เพราะถ้าพวกเขาเข้าใจถูก สิ่งที่พระเยซูคริสต์สำแดงมาตลอดหลายปีที่อยู่กับพวกเขาเนี่ยพวกเขาน่าจะเห็นพระเจ้าแล้ว แต่ปรากฏว่าอะไรทั้งที่พวกเขาเห็นพระเจ้ารู้แล้วอ๋อรู้แล้วนี่คือพระเยซูคริสต์เขารู้ว่าเนี่ยพระเยซูคริสต์เป็นแบบเนี้ย แต่เขาก็ยังคิดอยู่ว่าอ๋อแล้วพระเจ้าล่ะเป็นแบบไหน เนี่ยพระเยซูคริสต์เป็นอย่างนี้เขารู้แล้วพระเยซูคริสต์เป็นแบบนี้ แต่พระเจ้าล่ะเป็นแบบไหน แต่พระเยซูคริสต์กลับเฉลยว่าก็พระเจ้าก็เป็นแบบที่พระเยซูคริสต์เป็นนั่นแหละถ้าคุณรู้จักพระเยซูคริสต์ถ้าคุณเห็นพระเยซูคริสต์นั่นแหละคุณก็เห็นพระเจ้า แสดงว่าอะไรแสดงว่าพระเจ้าในรากเหง้าความคิดเดิมของสาวกหรือของมนุษย์ทั้งโลกก็ตามเนี่ยนะครับ มันผิด แนวคิดทัศนคติเกี่ยวกับพระเจ้าของเราเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยมันผิด นะฮะ แต่เมื่อพระเยซูคริสต์มาสำแดงความเป็นพระเจ้าความเป็นพระบิดาผ่านทางพระองค์เนี่ย ถามว่าคนเข้าใจไหมก็เข้าใจมากขึ้นแต่คนกลับไม่รู้ว่านั่นแหละคือลักษณะของพระบิดา คนกลับไม่รู้ว่านั่นน่ะคือพระเจ้าพระเจ้าเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ แสดงว่าเขาก็ยังมีค่านิยมมีความคิดเก่าๆเกี่ยวกับพระเจ้า นะ ถ้าเทียบเคียงกับคำเทศนาก็คือว่าพระเยซูคริสต์พยายามจะพาเรากลับมาอย่างพิกัดที่ถูกต้องแสดงว่า คนมากมายเนี่ยหลงพิกัดไปเยอะมาก ถามว่าคนพวกนี้มีความเชื่อไหม เขามีความเชื่อถึงขนาดว่าทิ้งทุกอย่างแล้วตามพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นมันไม่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาเชื่อหรือเขาไม่เชื่อหรือเชื่อมากเชื่อน้อยปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่ปัญหาคืออะไรครับเขากำลังเคว้ง เขากำลังหลงทางเขากำลังไม่รู้ว่าพิกัดที่ถูกต้องมันอยู่ตรงไหนเขายังงงอยู่เลย เขาถึงขั้นนี้ว่าจริงๆพวกเขาอ่ะอยู่ตรงพิกัดที่มันถูกต้องด้วยซ้ำนะพวกเขาอ่ะอยู่กับพิกัดที่ถูกต้องอ่ะ แต่เขากลับรู้สึกแต่เขากลับไม่รู้ตัวเขานึกว่าเขากำลังเคว้ง เขาอยู่กับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดคือพระเยซูคริสต์ ที่สำแดงพระบิดาให้เขาเห็นแล้วเนี่ยเขากลับรู้สึกว่าเขายังไม่เห็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าชีวิตคริสเตียนเราเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยอย่างบางคนบอกว่าไม่เห็นมีพระเจ้าเลย ไหนอะพระเจ้าไม่เห็นพระเจ้าทำอะไรเลยไม่เห็นพระเจ้าช่วยเลยเนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ย คือบางครั้งเนี่ยนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันตำตาเราอยู่แล้ว แต่เรากลับไม่เห็น เพราะอะไร มันไม่ใช่เรื่องโง่หรือฉลาดแต่มันเกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับวิธีคิดแบบเดิมๆแบบเก่าๆนะเพราะเขาไม่ได้บอกว่าไม่มีพระเจ้านะเขารู้ว่ามีพระเจ้า แต่เขาสงสัยว่าไหนอะพระเจ้าอยู่ตรงไหน นะเหมือนที่ผมแบ่งปันให้ฟังใช่ไหมตอนที่ผมถูกวิญญาณชั่วเล่นงานน่ะอธิษฐานแทบตายอ่ะ คนก็ช่วยอธิษฐานเผื่อเราแล้วก็ร้องแทบตายพระเจ้าก็ไม่ช่วย ถึงขั้นที่เรารู้สึกว่ายังไงครับ พระเจ้าทิ้งผมแล้วเหรอ ผมรู้สึกเคว้งมากเลยตอนนั้นรู้สึกพระเจ้าอยู่ไหน รู้นะมีพระเจ้าแต่พระเจ้าอยู่ไหน หายไปไหนทำไมไม่ช่วยทำไมทิ้งผม ผมจะตายอยู่แล้วไม่เห็นเหรอ นะครับ แต่ในที่สุดเราก็เข้าใจว่ามันเกี่ยวกับพิกัดความเชื่อของเรา ทุกอย่างมันเกี่ยวกับพิกัดหมดเลย ว่าคุณต้องเอาใจไปวางตรงไหนคุณต้องเพิ่มอะไรคุณต้องลดอะไรคุณต้องจับอะไรไปวางตรงไหน นะครับแล้วคุณต้องหาให้เจอว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคอะไรที่มันเป็นกำแพงอะไรที่มันขัดขวาง อะไรที่มันเป็นพันธนาการ นะ มันไม่ใช่การไปเพ่งกระแสจิตว่าพระเจ้าได้โปรดช่วยพระเจ้าได้โปรดช่วยอันนั้นก็ดีครับแต่มันไม่ได้ช่วยอะไร นะเพราะยังไงคุณร้องคำแรกพระเจ้าช่วยด้วยนี่พระเจ้าก็วิ่งมาช่วยคุณอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือว่า คุณต้องหาให้เจอมันพยายามมองต่างๆ ว่าตอนนี้ความเชื่อของเรามันอยู่ในพิกัดที่พระเจ้าสามารถช่วยเราได้หรือไม่ นะครับ เรามีความอะไรบางอย่างไหมที่ เย่อหยิ่งนะแน่นอนในความเชื่อที่พระเจ้าจะช่วยเราได้เนี่ยไอ้ความเย่อหยิ่งมันขวางทางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องออกจากพื้นที่ของความเย่อหยิ่งเข้าไปสู่พื้นที่ในกรณีของผมเนี่ย ผมก็ต้องออกจากพื้นที่ของความเย่อหยิ่งเนี่ยนะขยับแค่ขยับเท่านั้นเอง ขยับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มันถ่อมใจลงต่อพระเยซูคริสต์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เท่านั้นเอง นะครับประเด็นไม่ใช่เรื่องมากหรือน้อยประเด็นคือ ความเชื่อคุณอยู่ตรงไหน พื้นที่ไหนพิกัดไหนพิกัดเย่อหยิ่ง หรือว่าพิกัดถ่อมใจนะครับ พระเยซูคริสต์ยังพูดอีกอย่างนะผมเชื่อว่าพระเจ้าก็เข้าใจพวกเราแหละว่า สาวกขณะตอนนั้นสาวกอยู่กับพระเยซูคริสต์ยังงง นะครับ แล้วถ้าพระเยซูคริสต์ไปไม่ยิ่งตายเหรอ นะแต่ปรากฏว่าพระเจ้าได้คิดเรื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ พระเยซูคริสต์บอกว่าเมื่อพระองค์ไปพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับเราก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ นะ พระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วย สอนให้เรา เข้าใจในทุกสิ่งที่ พระเยซูสอน คือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่มาสอนสิ่งใดใหม่ พี่น้องสังเกตตรงนี้นะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้มาสำแดงอะไรใหม่ ไม่ได้มาอธิบายอะไรเพิ่มไม่ได้มาเขียนพระคัมภีร์เพิ่ม นะครับไม่ได้มาทำอะไรเพิ่มเติม แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาทำอะไรจะมาอธิบายสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว หรืออธิบายแผนที่นั่นแหละนะถ้าเปรียบเทียบว่าเพราะว่าพระเยซูคริสต์บอกพระองค์เป็นทางเป็นเส้นทาง พระองค์ก็คล้ายๆกับเป็นแผนที่เป็นเข็มทิศ นะครับที่จะทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆและรู้ว่าเราหลงไปจากทางมากแค่ไหน ก็ไปดูชีวิตพระเยซูคริสต์นะครับก็จะรู้ว่าเราหลงจากความรักดั้งเดิมไปแค่ไหนหลงจากทิศทางไปแค่ไหนนะครับ แต่ทีนี้ถ้าปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเราจะอ่านแผนที่ไม่ออก นะหรือไม่ก็อ่านกลับหัวกลับหางมองทิศเหนือเป็นทิศใต้มองทิศใต้เป็นทิศเหนือ แล้วก็คิดไปเองว่าตัวเองอยู่ในพิกัดที่ถูกต้องแต่ที่ไหนได้หมุนแผนที่ผิด นะครับ เพราะฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเป็นเหมือนผู้ช่วยพวกเรา นะพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะช่วยสอน ช่วยแนะนำ ในหลายสิ่งหลายอย่างซึ่ง เราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจ นะเราฟังแล้วเราก็งง นะครับเหมือนเมื่อเราอธิษฐานใช่ไหมเราก็ขอพระเจ้านำเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเราเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เมื่อเราฟังเทศน์อะไรต่างๆเราก็ขอพระเจ้าช่วยให้เราเข้าใจ นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า คิดดูว่าเขาอยู่กับพระเยซูคริสต์เนี่ยตั้งหลายปีเขายังงงอะนะอยู่กับพระเยซูคริสต์แบบจับต้องตัวได้บนโลกเนี่ยนะครับเขายังงงนับภาษาอะไรกับพวกเรา งงแน่ นะครับ แล้วก็จำนิโคเดมัสได้ใช่ไหมครับนิโคเดมัสก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนมีความรู้ทางพระคัมภีร์ดีมากๆคนหนึ่งมาถามพระเยซูคริสต์เกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินสวรรค์ คำตอบของพระเยซูคริสต์ก็คือคนจะรอดได้เนี่ยต้องบังเกิดใหม่ แต่สิ่งที่นิโคเดมัส พูดก็คือว่าเขาไม่เข้าใจเขางง มันเขียนไว้ตรงไหนบังเกิดใหม่เนี่ย นะมันอยู่ตรงไหนในพระคัมภีร์ที่เขาศึกษามาเหรอ พระเยซูคริสต์ก็ไม่ตอบคำถามของนิโคเดมัสโดยตรงแต่กลับพูดเรื่องลม นะครับนิโคเดมัสบอกว่าคุณรู้จักลมใช่ไหม คุณเข้าใจลมไหม คำตอบคือ ไม่รู้ที่มาที่ไปมัน คือมันลึกลับ นะครับมองไม่เห็นรูปร่างของมัน แต่คุณรู้ใช่ไหมว่ามีลม แล้วพระเยซูคริสต์ก็บอกว่าขนาดลมคุณยังไม่เข้าใจเลย คุณยังมองมันไม่เห็นนะพูดงี้แล้วกัน พลังลมแรงลมคุณยังมองมันไม่เห็นเนี่ยคุณรู้ใช่ไหมมันมี แล้วพระเยซูคริสต์ก็บอกว่าเรื่องแผ่นดินสวรรค์ยากกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องลมคุณยังไม่เข้าใจเหมือนที่บอกพี่น้องถ้าสุดขอบจักรวาลคุณยังตอบไม่ได้คุณอย่ามาทำเก่งเรื่องพระเจ้า หลายคนนะครับสุดขอบจักรวาลแกยังตอบไม่ได้ยังหาคำตอบงงๆอยู่เลยแต่แกมาทำรู้ดีเรื่องพระเจ้าบอกพระเจ้าไม่มีจริง นะ เพราะฉะนั้นนะครับเราย้ำอีกทีหนึ่งว่าเรากำลังคุย ไม่ใช่เฉพาะที่เราคุยนะครับชีวิตของพวกเราเนี่ยกำลังดำเนินอยู่ ในสิ่งที่เรียกว่า โลกฝ่ายวิญญาณ ซึ่งมันนะพี่น้องจำหลักการนี้ไว้นะแล้วคุณจะงงแบบไม่เคว้ง นะคุณจะงงแบบไม่เคว้ง คุณจะงงแบบมั่นใจ นะครับ จำไว้ว่าชีวิตคริสเตียนหรือโลกฝ่ายวิญญาณหรือความเข้าใจในเรื่องพระเจ้าเนี่ยนะครับมันยาก กว่าเรื่องสุดปลายจักรวาล นะมันยากเพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องงงอะไรบางอย่างพี่น้องก็ไม่ต้องตกใจมัน พระเยซูก็บอกแล้วว่าเรื่องฝ่ายวิญญาณเนี่ย เรื่องโลกสวรรค์อะไรต่างๆเหล่านี้มันซับซ้อนและมันเข้าใจยากกว่าเรื่องลมอีก คุณไม่เข้าใจหรอก นะคุณแค่ไปพิจารณาไปพิสูจน์ไปดูแล้วกันว่ามันจริงไหมถ้าจริงก็จงเชื่อซะแล้วก็ทำตามก็แค่นั้น นะแต่คุณอย่าได้คิดบังอาจว่าคุณจะต้องถึงขั้นเข้าใจมันทุกอย่าง นะเห็นทุกอย่างเป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆเหมือนสุดปลายจักรวาล นะจำหลักการนี้เลยครับถ้าสุดปลายจักรวาลคุณยังจับเป็นเม็ดๆก้อนๆไม่ได้โดยไม่ต้องใช้จินตนาการเนี่ย คุณงงเรื่องพระเจ้ามันก็ไม่แปลกครับ ถ้าไม่งงอะแปลกถ้าไม่งงนี่วิญญาณชั่วแน่ นะ โอเคสรุปนะครับ ก็คือว่าเรื่องความเชื่อเนี่ยนะครับ พระคัมภีร์ในค่ำคืนนี้ที่เราอ่านเนี่ยบอกว่าถ้าเรา เชื่อพระเจ้าเราวางใจในพระเจ้าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนะครับก็คือ เชื่อฟังพระบัญญัติ หรือเชื่อฟังพระคัมภีร์นั่นแหละอย่างที่เราคุยกันใช่ไหมครับว่าพระคัมภีร์ก็ จะมีข้อความหลายอย่างที่สร้างพื้นที่ ซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเป็นพื้นที่เล็กๆแต่ก็อยู่ได้ และน่าจะอยู่ได้อย่างดีอย่างปลอดภัยนะครับ ตลอดชีวิตของเราพระคัมภีร์คำเทศนาบทเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะช่วยในการ สร้างนะใช้พิกัดเหล่านี้เพื่อสร้างพื้นที่ให้เรารู้ว่าเราควรจะขยับจิตใจของเราเนี่ยหรือชีวิตเราเนี่ย ไปในบริเวณไหนไปโซนไหน เป็นสิ่งที่จะคอยบอกเราว่าตอนนี้เราหยิ่งไปไหม ตอนนี้เราโลภเกินไปหรือเปล่าตอนนี้เรากระวนกระวายไหมตอนนี้เรามีความอาฆาตแค้นไหมอะไรมันจะคอยบอกเราให้เราเช็คพิกัด เราก็แค่ขยับตาม นะครับแล้วในขณะเดียวกันเมื่อเราฟังเราอ่านพระคัมภีร์เราอธิษฐานอะไรต่างๆเหล่านี้ เราก็พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ช่วยสอนและช่วยตีความช่วยบอกเรา นะครับเพื่อที่เราเองจะพบพิกัดนั้นอย่างถูกต้อง นะไม่ใช่สร้างมันไปเรื่อย นะครับ ก็สรุปนะครับความเชื่อเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่พี่น้องจะต้องคอยปรับใจของพี่น้องไปยังพื้นที่ที่พระคัมภีร์ บอกเรา นะครับอยู่ตลอด นะไม่ได้แปลว่าพื้นที่ที่พระคัมภีร์บอกเราเมื่อ4ปีที่แล้ว ตอนนี้มันจะใช้ได้นะเพราะจริงๆแล้วใจพี่น้องเองมันไม่ได้เหมือนเดิม เหมือนเมื่อ4ปีที่แล้วเราอาจจะไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้น4ปีที่แล้วเราอาจจะไม่ใช่คนหยิ่ง นะครับแต่ตอนนี้เราอาจจะกลายเป็นคนหยิ่งไปแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่ที่เราเคยอยู่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันไม่พอแล้วสำหรับเรา เพราะฉะนั้นเช็คพื้นที่ของวันวันนี้นะครับ ว่าวันนี้ เนี่ยพระคัมภีร์บอกพื้นที่อะไรให้เรา เราก็ต้องอาศัยพื้นที่นั้นนะครับไม่ใช่ไปอาศัยพื้นที่เมื่อ10ปีที่แล้ว20ปีแล้วตายแน่ นะครับ พี่น้องจำหลักการไว้นะครับว่าพระคัมภีร์เนี่ยเป็นของเป็นไม่ใช่ของตาย เป็นของที่มีชีวิตขยับได้ ไม่ใช่นิ่งทื่อเหมือนไม้ไม่ใช่แต่มันมีชีวิต ไอ้พื้นที่นี้มันมีชีวิตมันขยับอยู่ตลอดเวลา นะครับมันไม่ได้เป็นพื้นที่ตายแห้ง นะแล้วเป็นบล็อกบล็อกขยับไปไหนไม่ได้ นะครับของเป็นคืออะไรของเป็นก็คือของที่มันขยับได้ ของที่มันเปลี่ยนแปลงได้ นะครับแต่เปลี่ยนแปลงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนแปลงจนออกนอกขอบเขตของพระคัมภีร์เพราะยังไงก็แล้วแต่ สิ่งที่มันถูกตีกรอบขึ้นมาโดยพระคำของพระเจ้าเนี่ยมันก็ไม่ออกนอกกรอบของพระคัมภีร์หรอก นะครับให้เราหลับตาเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายเองที่เราจะ มองเห็นและรู้ตัวและสำนึกได้ว่าตอนนี้จิตใจของเราเองอยู่ในพื้นที่ หรือเส้นทางที่พระคัมภีร์ได้บอกให้เราขยับตัวขยับใจไปวางไว้ที่นั่นหรือเปล่า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเราและขอให้เราได้ รับการสื่อสารจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อใจเราเองจะมองเห็นพื้นที่ที่ถูกต้องในใจเรา เพื่อเราเองจะได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นเราจะเห็นพระเจ้ามากขึ้น ขอทรงโปรดช่วยเราด้วยเราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนนะครับ อาทิตย์นี้ผมก็ไม่ได้เจอน้องเลี้ยงนะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรก็ติดต่อกันมาได้ตลอดนะโทรมาได้ไลน์มาได้นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับสวัสดีครับ